ค่ะกับท่านประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะคะคุณมิติ ติยภัยรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะถามถึงสภาพความพร้อมของทีมในการบุกมาเยือนในเกมนี้ค่ะ
ครับทีมเราก็มีผู้เล่นติดโทษแบนแค่คนเดียวนะครับก็คือสุภชัยคมศิลป์นะครับแล้วก็มียังมีนักฟุตบอลที่บาดเจ็บอยู่อย่างลีโอนาร์โดซึ่งก็ยังไม่สามารถที่จะมีความฟิตกลับมาได้นะครับนอกนั้นเราก็ full team ครับ
สถานการณ์ของทีมเวลานี้เรียกว่าต้องการสามแต้มในฐานะประธานสโมสรได้กำชับลูกทีมอะไรเป็นพิเศษไหม
ครับก็ทุกเกมต่อจากนี้ไปเนี่ยต้องมีแต้มนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ เกมในบ้านนะครับแต่วันนี้เกมนอกบ้านเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องมีแต้มนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้หวังแค่แต้มเดียวนะครับเราทุกคนวันนี้หวังสามแต้มครับ
กับกระแสข่าวของโค้ชเตโก้ค่ะข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในตอนนี้นะครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะครับในส่วนของผมเองก็ต้องทำงานนะครับ รับผิดชอบทั้งหมดในภาพรวมของสโมสรนะครับโค้ชก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องทำผลงานให้ดีขึ้นนะครับแล้วฟุตบอลทุกคนต้องมีหน้าที่ที่จะต้องพัฒนา ตัวเองพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆครั้งนะครับเราก็ต้องมาพิจารณาตัวเองว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนแล้วก็เรายังมีข้อบกพร่องอะไรนะครับทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำงานให้หนักขึ้นนะครับ
มองว่าเวลานี้อะไรที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับทีมที่เรียกว่ากลับมาทำผลงานได้อย่างน่าพอใจเหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านมา
ผมคิดว่าตอนนี้คงจะต้องเป็นความเชื่อมั่นนะครับต้องมีความมั่นใจนะครับถ้าเรามีความมั่นใจนะครับแล้วก็ถ้าสามารถที่จะเก็บสามแต้มได้สักเกมหนึ่งนะครับไม่ไม่นะไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือว่าในเกมต่อไปเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับแล้วก็คงจะเดินหน้าเก็บแต้มอย่างต่อเนื่องครับ
วันนี้เดินทางมาไกลค่ะมีอะไรที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนกวางโซ่งไหมคะ
ครับในวันนี้เราก็ต้องบอกว่าเราถึงเราเดินทางมาไกลนะครับแต่ว่าก็ก็เป็นปกติอยู่แล้วฟุตบอลลีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องพยายามที่จะต้อง มีแต้มให้ได้นะครับแล้วก็ต้องโฟกัสใน ในทุกๆรายละเอียดนะครับวันนี้ก็กำชับผู้เล่นในการที่จะต้องทำผลงานส่วนตัวให้ดีขึ้นก่อนที่จะคิดถึงเรื่องอื่นๆเลยนะครับแล้วก็พยายามที่จะต้องโฟกัสอย่างน้อยๆพัฒนาในสิ่งที่มีข้อผิดพลาดในแมตช์ที่แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆพยายามมีความมั่นใจแล้วก็แก้ไขสิ่งที่มันผิดไปในเกมที่แล้วนะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่จะชนะร่วมกันนะครับอันนี้เป็นทีมฟุตบอลของพวกเราทุกคนนะครับชาวเชียงรายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะต้อง ไฟร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายของ ผมเองแล้วก็ทางฝ่ายของโค้ชนะครับทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือชัยชนะครับ
และนี่แหละค่ะคือบทสัมภาษณ์ของคุณมิติ ติยภัยรัตน์ประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปชมการแข่งขันกันนะคะสักครู่เดียวค่ะ